ในห้วงเวลาที่โลกยังเงียบงัน เต็มไปด้วยความไม่รู้และความทุกข์ที่ผู้คนไม่อาจอธิบายได้ มีบางสิ่งกำลังค่อยๆก่อรูปขึ้นอย่างแผ่วเบา ราวกับลมหายใจของจักรวาล ที่กำลังบอกใบ้ว่า จะมีผู้หนึ่งถือกำเนิดมาเพื่อเปลี่ยนความมืดนั้น ให้กลายเป็นแสงสว่าง เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงตำนาน ไม่ใช่เพียงนิทานโบราณ แต่เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดผ่านศรัทธา ผ่านกาลเวลา และผ่านหัวใจของผู้แสวงหาความจริงมานับพันปี เรื่องของการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ คือเรื่องของสัญญาณเหนือโลกที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่ออวดอ้างอิทธิฤทธิ์ หากเกิดขึ้นเพื่อชี้ให้เห็นว่า มนุษย์คนหนึ่งสามารถก้าวข้ามความทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยปัญญาและความเมตตา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะเบาๆ ช่องเล็กๆ ที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสธรรมะอย่างเรียบง่าย สบายใจ และเข้าถึงได้ในทุกวันครับ ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน ณ แคว้นกบิลพัสสุ ดินแดนเล็กๆ แต่มั่งคั่ง ปกครองโดยพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจและมั่นคง พระองค์ทรงมีพระมเหสีคือพระนางสิริมหามายา ผู้เพียบพร้อมด้วยศีลธรรมและความอ่อนโยน ว่ากันว่าก่อนวันที่พระนางจะทรงตั้งครรภ์ได้เกิดนิมิตประหลาดในคืนหนึ่ง พระนางฝันเห็นช้างเผือกงางามหกงา ลอยลงมาจากท้องฟ้า แล้วเข้ามาสู่พระครรภ์อย่างสงบ นิมิตนั้นไม่ใช่ความฝันธรรมดา หากเป็นสัญญาณที่ทำให้ผู้รู้ในสมัยนั้น ต่างพากันกล่าวว่า เด็กที่จะถือกำเนิดขึ้นจะไม่ใช่สามัญชน แต่จะเป็นมหาบุรุษ ผู้มีชะตากรรมยิ่งใหญ่ ในโลกยุคโบราณ ความฝันถือเป็นภาษาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นถ้อยคำที่สวรรค์ใช้สื่อสารกับมนุษย์ ความฝันของพระนางสิริมหามายาจึงถูกตีความอย่างจริงจัง พราหมณ์และนักพยากรณ์ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า มหาบุรุษกำลังจะถือกำเนิด หากพระองค์ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่หากออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก ผู้ชี้ทางพ้นทุกข์ให้แก่สรรพชีวิต เมื่อกาลเวลาผ่านไป พระนางสิริมหามายาทรงตั้งพระครรภ์อย่างสงบ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความหวาดหวั่น บันทึกโบราณเล่าว่า ธรรมชาติรอบพระราชวังดูเหมือนจะอ่อนโยนเป็นพิเศษ ต้นไม้ผลิดอกออกผลงดงาม ฤดูกาลดำเนินไปอย่างราบรื่น ราวกับโลกทั้งใบกำลังเตรียมตัวต้อนรับการมาถึงของใครบางคน ครั้นถึงเวลาใกล้ประสูติตามธรรมเนียม พระนางเสด็จกลับไปยังบ้านเกิด เพื่อให้การประสูติเกิดขึ้นในดินแดนของพระญาติ ระหว่างทางได้เสด็จถึงสวนลุมพินี สวนสวยร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นสาละที่กำลังออกดอกสะพรั่ง ที่นั่นเองเหตุการณ์สำคัญของโลกได้เกิดขึ้น ตำนานเล่าว่าเมื่อพระนางทรงยื่นพระหัตถ์ไปจับกิ่งสาละ ดอกสาละก็ผลิบานพร้อมกันทั่วทั้งสวน กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณ ในขณะนั้นเอง เจ้าชายสิทธัตถะก็ประสูติออกมาอย่างสงบ ไม่ต้องอาศัยความเจ็บปวดเช่นการคลอดทั่วไป และทันทีที่ประสูติพระกุมารทรงยืนได้ด้วยพระองค์เองก้าวพระบาท7ก้าวแต่ละก้าวมีดอกบัวผุดขึ้นรองรับ ภาพนี้อาจฟังดูเหนือจริง เป็นเรื่องที่ยากจะเข้าใจด้วยเหตุผลแบบโลกี แต่ในเชิงสัญลักษณ์7ก้าวนั้นถูกอธิบายว่า หมายถึงการก้าวข้ามภพภูมิทั้งหลาย การไม่ถูกผูกมัดด้วยโลกธรรมทั้งปวง และการประกาศว่าชีวิตนี้จะไม่จมอยู่ในความทุกข์เช่นเดิม ตำนานยังเล่าต่อว่า เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะก้าวครบ7ก้าวแล้ว พระองค์ทรงเปล่งวาจาว่า เราเป็นเลิศในโลก เราจะเป็นผู้ชี้ทางแห่งการสิ้นทุกข์ ถ้อยคำนี้ไม่ใช่คำโอ้อวด แต่เป็นคำประกาศเจตจำนงของชีวิตหนึ่ง ที่จะอุทิศตนเพื่อความหลุดพ้นของสรรพสัตว์ ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ฟ้าดินก็แปรเปลี่ยน เทวดาโปรยดอกไม้ทิพย์ เสียงดนตรีแห่งสวรรค์ดังกังวาน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผุดขึ้น สัตว์ร้ายสงบลง ความขัดแย้งทั้งหลายดูเหมือนจะหยุดนิ่งชั่วขณะ ราวกับจักรวาลทั้งจักรวาลกำลังรับรู้ว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่หากเรามองลึกลงไป ตำนานเหล่านี้อาจไม่ได้ต้องการให้เราเชื่อในความอัศจรรย์ภายนอก หากต้องการชี้ให้เห็นความอัศจรรย์ภายใน การประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะคือสัญลักษณ์ของการเกิดขึ้นของความหวัง เป็นการบอกเราว่า แม้โลกจะเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่ก็ยังมีหนทาง ยังมีปัญญาที่จะพาเราออกจากความมืดนั้นได้ พระเจ้าสุทโธทนะเมื่อทรงทราบข่าวก็ทรงทั้งยินดีและกังวล ยินดีที่ได้พระโอรสผู้มีลักษณะมหาบุรุษ แต่กังวลกับคำพยากรณ์ที่ว่า พระโอรสอาจจะออกบวช พระองค์จึงตั้งพระทัยอย่างแน่วแน่ว่า จะเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะให้ห่างไกลจากความทุกข์ ให้เห็นแต่ความสุข ความสมบูรณ์ เพื่อให้พระโอรสทรงเลือกเส้นทางของกษัตริย์ พระราชวังจึงถูกสร้างขึ้นอย่างหรูหรา ความเป็นเทิน ความสะดวกสบายถูกจัดเตรียมไว้ครบถ้วน เจ้าชายสิทธัตถะเติบโตขึ้นท่ามกลางความรักและการปกป้องอย่างถึงที่สุด แต่ถึงอย่างนั้น สัญญาณบางอย่างก็ยังคงปรากฏอยู่เสมอ ว่ากันว่าแม้ในวัยเยาว์เจ้าชายก็ทรงมีจิตใจอ่อนโยน ไม่ชอบการเบียดเบียน เมื่อทอดพระเนตรเห็นสัตว์ถูกทำร้าย พระองค์จะทรงเศร้าใจ เมื่อเห็นผู้คนทะเลาะกัน พระองค์จะทรงเงียบงัน ราวกับกำลังครุ่นคิดถึงบางสิ่งที่ลึกกว่าวัยของพระองค์ ทั้งหมดนี้เหมือนเป็นเงาของตำนานการประสูติที่ยังคงทอดยาวตามพระชนมาชีพของพระองค์ เป็นสัญญาณที่บอกว่าเส้นทางแห่งปัญญานั้นได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ลมหายใจแรก และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่งที่ถือกำเนิดมาพร้อมตำนานพร้อมสัญญาณเหนือโลก แต่สุดท้ายกลับเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความเข้าใจอย่างเรียบง่าย เพื่อค้นหาความจริงของชีวิต
เมื่อกาลเวลาผ่านไปจากวันประสูติ ตำนานและสัญญาณเหนือโลกที่รายล้อมเจ้าชายสิทธัตถะมิได้เลือนหายไปตามสายลม หากกลับยิ่งฝังรากลึกลงในความเชื่อและความหวังของผู้คน แคว้นกบิลพัสดุดูเหมือนจะสงบสุขกว่าที่เคยเป็นมา ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันว่า นับตั้งแต่วันที่พระกุมารถือกำเนิด ความแห้งแล้งลดน้อยลง โรคภัยเบาบาง ผู้คนมีจิตใจอ่อนโยนขึ้น ราวกับได้รับอิทธิพลจากพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น ในราชสำนัก พระเจ้าสุทโธทนะทรงเชิญพราหมณ์ผู้รู้จากทั่วสารทิศมาทำนายลักษณะของพระโอรส พราหมณ์เหล่านั้นพิจารณาพระลักษณะอย่างละเอียด ตั้งแต่พระนลาฏดวงพระเนตร ลักษณะพระหัตถ์พระบาท จนถึงรอยมงคลต่างๆ บนพระวรกาย และทุกคนต่างลงความเห็นตรงกันว่า นี่คือมหาบุรุษผู้มีลักษณะครบถ้วนตามคัมภีร์โบราณ ในบรรดาพราหมณ์ทั้งหลาย มีผู้หนึ่งนามว่าอสิตดาบสฤาษีผู้เรืองอิทธิฤทธิ์เมื่อได้เห็นพระกุมารเขากลับหลั่งน้ำตา ผู้คนรอบข้างต่างแปลกใจ คิดว่าเป็นน้ำตาแห่งความโศก แต่แท้จริงแล้ว อสิตดาบสร้องไห้เพราะรู้ว่า เด็กคนนี้จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ตนเองมีอายุมากเกินไป จะไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระองค์ น้ำตานั้นจึงเป็นน้ำตาแห่งความปีติและเสียดายพร้อมกัน เรื่องเล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้ผู้มีญาณแก่กล้าเพียงใด ก็ยังไม่อาจหลีกหนีความไม่เที่ยงของชีวิตได้ และนี่เองคือหัวใจของธรรมะ ที่จะถูกเปิดเผยในภายหลังโดยเจ้าชายสิทธัตถะ พระเจ้าสุทโธทนะยิ่งได้ยินคำทำนายมากเท่าใด ก็ยิ่งทรงหวั่นพระทัยมากเท่านั้น พระองค์ทรงตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้พระโอรสไม่ต้องพบเห็นความทุกข์ ไม่ต้องตั้งคำถามต่อชีวิต และไม่ต้องเดินออกนอกกรอบของราชสำนัก พระราชวังจึงไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย หากเป็นเหมือนโลกใบเล็กที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อปิดบังความจริงของโลกภายนอก ฤดูทั้งสามถูกจัดเตรียมไว้ในวังอย่างสมบูรณ์ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ต่างมีพระราชวังประจำฤดู ความบันเทิงไม่เคยขาด เสียงดนตรี เสียงหัวเราะ รายล้อมพระกุมารตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แต่ถึงอย่างนั้นในหัวใจลึกๆของเจ้าชายสิทธัตถะกลับมีความเงียบงันบางอย่างซ่อนอยู่ ตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งในวัยเยาว์เจ้าชายทรงนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ขณะพิธีแรกนาขวัญ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นชาวนาไถนา เห็นไส้เดือนถูกเผาไถตัดขาด เห็นนกบินลงมากินไส้เดือนเหล่านั้น ภาพเล็กๆภาพนั้นกลับสั่นสะเทือนจิตใจของพระองค์อย่างรุนแรง เด็กน้อยในวัยที่ควรจะไร้เดียงสากลับตั้งคำถามว่าทำไมการมีชีวิตอยู่จึงต้องเบียดเบียนกันเช่นนี้
ในขณะเดียวกัน จิตของพระองค์กลับสงบนิ่งอย่างประหลาด พระองค์ทรงนั่งขัดสมาธิอย่างเป็นธรรมชาติ ลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ จนเข้าสู่ความสงบลึกโดยไม่รู้ตัว เหตุการณ์นี้ภายหลังถูกมองว่าเป็นสัญญาณแรกของการเข้าถึงสมาธิ เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการตรัสรู้ที่เริ่มงอกงาม แม้พระเจ้าสุทโธทนะจะพยายามปิดบังความจริง แต่ความจริงก็เหมือนน้ำที่ไหลซึมผ่านทุกกำแพง ยิ่งปิด ยิ่งดัน ยิ่งรอวันทะลักออกมา ตำนานการประสูติที่เต็มไปด้วยสัญญาณเหนือโลก จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ในอดีต แต่เป็นเหมือนเงาที่ติดตามชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะทุกย่างก้าว เมื่อเจ้าชายทรงเจริญวัย ความงาม ความสามารถ และสติปัญญาของพระองค์เป็นที่กล่าวขาน พระองค์ทรงเชี่ยวชาญศิลปศาสตร์ทั้งหลาย ทรงเป็นนักรบ นักคิด และผู้นำที่สมบูรณ์แบบในสายตาของผู้คน หากมองจากภายนอก ชีวิตนี้ดูพร้อมสรรพ ไม่มีสิ่งใดขาดหาย แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ตำนานบางสายเล่าว่า ในคืนที่เงียบสงบ เจ้าชายสิทธัตถะมักทอดพระเนตรท้องฟ้า ดวงดาว และความเวิ้งว้างของจักรวาล ราวกับกำลังสนทนากับสิ่งที่ดูไกลเกินเอื้อม พระองค์ไม่ได้แสวงหาคำตอบจากภายนอก หากกำลังฟังเสียงบางอย่างจากในใจตนเอง นี่เองคือจุดที่ตำนานกับธรรมะมาบรรจบกัน สัญญาณเหนือโลกไม่ได้อยู่ที่ช้างเผือก ดอกบัว หรือเสียงเทวดา หากอยู่ที่จิตที่ตื่นรู้ จิตที่ไม่ยอมรับความสุขแบบผิวเผิน และไม่ยอมหลีกหนีความจริงของความทุกข์ เมื่อเราฟังเรื่องราวนี้ เราอาจถามตัวเองว่า เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงต้องมีตำนานการประสูติที่ยิ่งใหญ่ คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่การยกย่องบุคคล หากอยู่ที่การปลุกศรัทธาของมนุษย์ ให้เชื่อว่าการหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง ตำนานคือภาษาของใจ เป็นสะพานที่พาเราจากโลกแห่งเหตุผล ไปสู่โลกแห่งความหมาย เมื่อเราฟังตำนานการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ เราไม่ได้ถูกชวนให้เชื่อในปาฏิหาริย์ หากถูกชวนให้เชื่อในศักยภาพของมนุษย์ เพราะสุดท้ายแล้ว เจ้าชายผู้มีสัญญาณเหนือโลก ก็ยังต้องเผชิญความจริงแบบมนุษย์ ต้องเห็นความแก่ ความเจ็บ ความตาย ต้องตั้งคำถาม ต้องผิดหวัง ต้องออกเดินทางเพียงลำพัง บนเส้นทางที่ไม่มีใครรับรองปลายทาง และเรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังค่อยๆ พาเราเข้าใกล้จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ จุดที่ตำนานจะค่อยๆ คลี่คลาย กลายเป็นการแสวงหาความจริงอย่างแท้จริง หากท่านยังคงฟังต่อไป เรื่องราวจะพาเราออกจากวังอันหรูหราสู่โลกแห่งความทุกข์ที่แท้จริง โลกที่เจ้าชายสิทธัตถะจะได้พบกับความจริงซึ่งไม่มีสิ่งใดปิดบังได้อีกต่อไป
เมื่อความสงบในพระราชวังไม่อาจกลบเสียงคำถามในได้อีกต่อไป ตำนานชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะก็ค่อยๆ เคลื่อนเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงฟ้าร้อง ไม่มีดอกไม้ที่โปรยปราย แต่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในใจของมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่เริ่มมองเห็นว่าความสุขที่ถูกจัดวางไว้อย่างประณีตนั้น ไม่อาจตอบคำถามที่ลึกที่สุดของชีวิตได้ พระเจ้าสุทโธทนะยังคงพยายามทุกวิถีทางที่จะรั้งพระโอรสให้อยู่ในโลกของราชา พระองค์ทรงอภิเษกให้เจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางพิมพาเทวี ผู้เพียบพร้อมด้วยความงามและความอ่อนโยน มีพระโอรสสนามว่าราหุล ชีวิตดูเหมือนจะสมบูรณ์พร้อมยิ่งขึ้นไปอีก หากมองจากสายตาของคนทั่วไป นี่คือความสำเร็จสูงสุดของชีวิตมนุษย์แล้ว แต่ในความสมบูรณ์นั่นเอง กลับมีความว่างเปล่าที่ไม่อาจอธิบาย เจ้าชายสิทธัตถะทรงเริ่มรู้สึกว่าความสุขที่เกิดจากการครอบครอง ยิ่งมี ยิ่งต้องรักษา ยิ่งกลัวการสูญเสีย ตำนานกล่าวว่า ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระองค์มองดูพระโอรสที่เพิ่งประสูติ พระองค์ไม่ได้รู้สึกถึงความผูกพันเพียงอย่างเดียว หากกลับรู้สึกถึงโซ่ตรวนที่กำลังผูกมัดพระองค์กับโลกนี้อย่างแน่นหนา คำว่า ราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วง จึงไม่ใช่เพียงชื่อ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่เจ้าชายกำลังเผชิญ ในช่วงเวลานี้เอง เหตุการณ์สำคัญที่ถูกเรียกว่าเทวทูตสี่ก็ได้ปรากฏขึ้น แม้พระเจ้าสุทโธทนะจะพยายามปิดบังโลกภายนอกเพียงใด แต่โลกก็หาทางเผยตัวเองเสมอ ครั้งแรก เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกนอกพระราชวัง ทรงพบชายชราผู้หลังค่อม ผมงอก ผิวเหี่ยวย่น ภาพนั้นทำให้พระองค์ตกตะลึง เพราะในวังไม่มีใครแก่ ไม่มีใครเสื่อม พระองค์จึงถามสารถีว่าคนผู้นี้เป็นอะไร เมื่อได้ยินคำตอบว่าความแก่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ พระองค์ก็ทรงนิ่งนันเป็นเวลานาน ครั้งที่สอง พระองค์ทรงพบคนเจ็บ นอนครวญครางด้วยความเจ็บปวด ครั้งที่สามทรงพบศพที่ไร้ลมหายใจ และครั้งที่สี่ทรงพบสมณะผู้มีสีหน้าสงบเยือกเย็น ทั้งสี่ภาพนี้ไม่ใช่สัญญาณเหนือโลกแบบตำนานการประสูติ แต่เป็นสัญญาณแห่งความจริงที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ ในวินาทีนั้นเอง ทุกตำนาน ทุกคำพยากรณ์ ทุกสัญญาณตั้งแต่วันประสูติดูเหมือนจะมาบรรจบกัน เจ้าชายสิทธัตถะทรงตระหนักว่าสิ่งที่พระองค์แสวงหาไม่ใช่อำนาจ ไม่ใช่ความสุขชั่วคราว แต่คือคำตอบว่ามนุษย์จะพ้นจากความแก่ ความเจ็บ ความตายได้อย่างไร คืนหนึ่งที่พระราชวังเงียบสงัด เสียงดนตรีและความรื่นเริงที่เคยห้อมล้อม กลับกลายเป็นสิ่งแปลกแยก เจ้าชายสิทธัตถะทอดพระเนตรเห็นผู้คนหลับไหลในอิริยาบถที่ไม่งดงาม พระองค์รู้สึกชัดเจนว่าความสุขที่เคยหลงไหลนั้น เป็นเพียงภาพลวงตาที่จางหายได้ทุกเมื่อ แล้วแล้วมหาภิเนษกรม การเสด็จออกผนวชก็ได้เกิดขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่มีพิธี ไม่มีเสียงโห่ร้อง มีเพียงการตัดสินใจของมนุษย์คนหนึ่ง ที่พร้อมจะสละทุกสิ่ง เพื่อค้นหาความจริง ตำนานบางสายเล่าว่าเทวดาช่วยกล่อมทหารยามให้หลับ บางสายเล่าว่าม้ากันทกะย่างก้าวอย่างแผ่วเบาเพื่อไม่ให้เกิดเสียง แต่ไม่ว่าตำนานจะเล่าอย่างไร หัวใจของเรื่องนี้กลับเรียบง่ายอย่างยิ่ง นั่นคือการกล้าที่จะละทิ้งสิ่งที่รัก เพื่อค้นหาความจริงที่ยิ่งกว่า เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดพระเมาลี เปลี่ยนเครื่องทรงเป็นผ้ากาสาวพัสตร์พระองค์ไม่ได้กลายเป็นผู้วิเศษ ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ใด ๆ ทันที พระองค์กลายเป็นเพียงนักแสวงหาความจริง ผู้ต้องเผชิญความหิว ความเหน็ดเหนื่อย และความสงสัย เช่นเดียวกับมนุษย์ทั่วไป นี่คือจุดที่ตำนานค่อยๆ จางลง และความจริงค่อยๆ ชัดขึ้น สัญญาณเหนือโลกในช่วงนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ภายนอก แต่คือความอดทน ความเพียร และความซื่อสัตย์ต่อคำถามในใจ เจ้าชายสิทธัตถะทรงศึกษากับอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงในยุคนั้น ฝึกสมาธิจนเข้าถึงภาวะลึกซึ้ง แต่ก็ยังพบว่าความสงบเหล่านั้นไม่ใช่คำตอบสุดท้าย พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาอย่างหนัก ทรมานกายจนเกือบสิ้นพระชนม์แต่สุดท้ายก็ทรงตระหนักว่าการทรมานตนเองไม่ต่างจากการหมกมุ่นในความสุข ทั้งสองอย่างล้วนเป็นคลายสุดท้ายที่ไม่พาไปสู่ความหลุดพ้น ตรงจุดนี้เอง ทางสายกลางเริ่มก่อรูปขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่ใช่คำสอนจากสวรรค์ ไม่ใช่เสียงจากเทวดา แต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการทดลองด้วยชีวิตจริง หากเรามองย้อนกลับไป ตำนานการประสูติที่เต็มไปด้วยสัญญาณเหนือโลก อาจเป็นเพียงบทนำเพื่อพาเราเข้าสู่เรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่ง ที่กล้าล้ม กล้าผิด และกล้าเรียนรู้ จนค้นพบความจริงที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งที่สุดของชีวิต และการเดินทางนี้ยังใกล้จะถึงจุดสำคัญที่สุด จุดที่มนุษย์ธรรมดาจะกลายเป็นพระพุทธเจ้า จุดที่แสงแห่งปัญญาจะส่องสว่างขึ้นในค่ำคืนอันเงียบงันใต้ต้นโพ
หลังจากละทิ้งหนทางสุดโต่งทั้งสองด้าน เจ้าชายสิทธัตถะในคราบนักบวชผู้แสวงหาความจริง ก็ได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่เงียบที่สุด แต่สำคัญที่สุดในชีวิต ช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีผู้ยกย่อง ไม่มีตำนานรองรับ มีเพียงร่างกายที่อ่อนล้า จิตใจที่ยังเต็มไปด้วยคำถาม และความตั้งใจอันแน่วแน่ที่จะไม่ลุกขึ้นจากที่นั่ง จนกว่าจะพบคำตอบที่แท้จริง พระองค์เสด็จไปยังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา สายน้ำที่ไหลเอื่อย สะท้อนภาพฟ้าและเงาไม้ ราวกับกระจกของธรรมชาติ ที่นั่นเอง พระองค์ทรงรับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา หญิงผู้ศรัทธาที่เข้าใจผิดว่าพระองค์คือเทวดา แต่ในความเข้าใจผิดนั้น กลับกลายเป็นการช่วยชีวิตนักแสวงหาความจริงคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัว อาหารคำเล็กๆนั้นไม่ใช่เพียงการฟื้นฟูร่างกาย หากเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับว่าร่างกายนี้คือพาหนะของปัญญา หากพาหนะพังเสียก่อน การเดินทางก็ไม่อาจดำเนินต่อไปได้ นี่คือสัญญาณสำคัญอีกประการหนึ่ง สัญญาณที่ไม่ได้มาจากฟ้า แต่เกิดจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในความเป็นมนุษย์ เมื่อร่างกายเริ่มมีกำลัง พระองค์เสด็จไปยังโคนต้นโพ ต้นไม้ธรรมดาที่ไม่ได้สูงใหญ่โอ่อ่า ไม่ได้มีแสงเรืองรอง แต่กลับกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในเวลาต่อมา พระองค์ประทับนั่ง หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก และตั้งจิตอธิษฐานว่า แม้เลือดและเนื้อจะแห้งเหือดไป หากยังไม่บรรลุความจริง ก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้ ในค่ำคืนนั้นเอง ตำนานและความจริงก็ได้มาบรรจบกันอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในรูปของดอกบัวหรือเสียงสวรรค์ หากเป็นการเผชิญหน้ากับมาร สัญลักษณ์ของกิเลส ความกลัว ความสงสัย และความยึดติดทั้งปวง มารไม่ได้มาในรูปปีศาจน่ากลัว หากมาในรูปของคิดของตัวเอง เสียงกระซิบในใจที่ถามว่า การเดินทางนี้คุ้มค่าหรือไม่ ความสุขที่ละทิ้งไปนั้น จริงๆ แล้วอาจเพียงพอแล้วก็ได้ มารส่งทั้งความหวาดกลัว ความใคร่ ความทะนงตน และความสิ้นหวังเข้ามาทดสอบ ตำนานเล่าว่า กองทัพมารพยายามข่มขู่ ฟ้าผ่าฟาด ฝนตกหนัก แผ่นดินไหว แต่จิตของเจ้าชายสิทธัตถะกลับมั่นคงดุจขุนเขา พระองค์ไม่ได้ต่อสู้ ไม่ได้ขับไล่ ห่างเพียงรับรู้ เห็นตามความเป็นจริง และไม่ยึดถือ เมื่อมารถามว่า ใครเป็นพยานว่าท่านคู่ควรกับการตรัสรู้ เจ้าชายสิทธัตถะเพียงเอื้อมพระหัตถ์แตะพื้นดิน และแผ่นดินก็สั่นสะเทือน เป็นสัญลักษณ์ว่า การกระทำ ความเพียร และความจริงที่สั่งสมมา คือพยานที่แท้จริง ในชั่วขณะนั้นเอง ความมืดภายในก็เริ่มสลาย พระองค์ระลึกชาติได้ เห็นการเกิดดับของสรรพสัตว์ เห็นกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจน ไม่ใช่ในฐานะความเชื่อ แต่ในฐานะความจริงที่ประจักษ์ต่อจิต เมื่อรุ่งอรุณใกล้เข้ามา ดาวประกายพฤกษ์ปรากฏบนท้องฟ้า เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน ในวินาทีนั้น ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีการเฉลิมฉลอง มีเพียงความสงบลึกที่แผ่ซ่านออกมา พระพุทธเจ้าไม่ได้รู้สึกยิ่งใหญ่ ไม่ได้รู้สึกเหนือกว่าใคร หากกลับเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยความเมตตา เห็นว่าทุกคนล้วนติดอยู่ในวงจรแห่งความไม่รู้ เช่นเดียวกับที่พระองค์เคยเป็น เมื่อมองย้อนกลับไป ตำนานการประสูติที่เต็มไปด้วยสัญญาณเหนือโลก ดูเหมือนจะเป็นเพียงบทนำ เพื่อเตรียมใจมนุษย์ให้พร้อมรับฟังความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ความจริงที่ไม่ได้ต้องการศรัทธาแบบงมงาย แต่ต้องการการพิสูจน์ด้วยการลงมือปฏิบัติ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ใต้ต้นโพอีกหลายวัน พิจารณาธรรมที่ตรัสรู้แล้วด้วยความรอบคอบ พระองค์ทรงลังเลในช่วงหนึ่งว่า ธรรมะนี้ลึกซึ้งเกินไป มนุษย์ที่ยังหลงไหลในกามและอัตตาจะเข้าใจได้หรือไม่ แต่ด้วยพระมหากรุณา พระองค์ทรงตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อแบ่งปันความจริงนี้แก่โลก หากไม่มีตำนานการประสูติอันยิ่งใหญ่ มนุษย์อาจไม่กล้าหวัง หากไม่มีการเดินทางอันยากลำบาก มนุษย์อาจไม่เห็นคุณค่าของทางสายกลาง และหากไม่มีการตรัสรู้ใต้ต้นโพในค่ำคืนอันเงียบงัน โลกอาจยังคงจมอยู่ในความมืดของความไม่รู้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เรากราบไหว้เพียงอย่างเดียว หากเกิดขึ้นเพื่อถามเรากลับมาว่า ในชีวิตของเราเอง เรากำลังติดอยู่กับตำนานแบบใดกำลังรอปาฏิหาริย์จากภายนอก หรือกำลังกล้าหันกลับมามองจิตใจของตนเองอย่างซื่อสัตย์ สัญญาณเหนือโลกที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่บนท้องฟ้า หากอยู่ในช่วงเวลาที่เราหยุดนิ่ง กล้ายอมรับความจริง และเริ่มต้นเดินบนทางสายกลางด้วยตัวเอง และนี่เองทำให้ตำนานการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าในอดีต แต่เป็นกระจกสะท้อนชีวิตของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความจริงอันเรียบง่ายนั้น ยังรอให้เราค้นพบอยู่เสมอ
เมื่อแสงแห่งปัญญาได้ส่องสว่างขึ้นใต้ต้นโพ โลกภายนอกอาจยังคงเหมือนเดิม ผู้คนยังคงตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต หาเลี้ยงชีพ รัก เกลียด กลัว และหลงไหลไม่ต่างจากวันก่อนหน้า แต่ภายในจิตของพระพุทธเจ้า โลกทั้งใบได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ความจริงที่พระองค์เข้าถึงไม่ใช่ความรู้ที่เพิ่มขึ้น แต่คือการปลดเปลื้องความไม่รู้ทั้งหมดออกไป หลังการตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ใกล้ต้นโพอีกหลายสัปดาห์ บ้างเล่าว่าพระองค์เสวยวิมุตติสุข บ้างเล่าว่าพระองค์พิจารณาธรรมที่ตรัสรู้แล้วอย่างรอบด้าน ไม่ใช่ด้วยความลังเล แต่ด้วยความเมตตา พระองค์ทรงถามตนเองว่า ธรรมะที่ลึกซึ้งนี้จะมีผู้ใดเข้าใจได้หรือไม่ ในโลกที่ผู้คนยังจมอยู่กับกิเลส ความเร่งรีบ และความยึดมั่น นี่คือภาพที่แตกต่างจากตำนานการประสูติอย่างสิ้นเชิง วันนั้นมีเสียงสวรรค์ มีดอกไม้ทิพย์ มีคำพยากรณ์มากมาย แต่หลังการตรัสรู้กลับมีเพียงความเงียบ และคำถามที่อ่อนโยนว่า มนุษย์จะพ้นทุกข์ได้จริงหรือไม่ ในที่สุด พระพุทธเจ้าทรงเลือกที่จะไม่เก็บความจริงนี้ไว้เพียงลำพัง เพราะทรงเห็นว่า แม้จะมีเพียงคนส่วนน้อยที่เข้าใจ แต่คนส่วนน้อยนั้นก็เพียงพอที่จะจุดแสงสว่างให้โลกทั้งใบได้ การตัดสินใจครั้งนี้เองที่ทำให้ตำนานกลายเป็นธรรมะ และธรรมะกลายเป็นหนทางของมนุษยชาติ เมื่อพระองค์เสด็จออกเผยแผ่ธรรม โลกเริ่มได้ยินคำสอนที่ไม่เคยมีมาก่อน คำสอนที่ไม่อ้างอิงเทพเจ้า ไม่ขอให้เชื่อเพราะศรัทธา แต่ชวนให้พิสูจน์ด้วยตนเอง คำสอนที่เริ่มต้นจากความจริงง่าย ๆว่า ชีวิตนี้มีความทุกข์ ความทุกข์มีเหตุ และความทุกข์นั้นดับได้ หากเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ตำนานการประสูติ จะเห็นได้ว่า สัญญาณเหนือโลกทั้งหมดไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความพิศวง แต่มีไว้เพื่อพาใจมนุษย์ให้ค่อยๆ เปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ความเป็นไปได้ที่ว่า มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง สามารถก้าวข้ามความทุกข์ได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอำนาจวิเศษ
ช้างเผือกในความฝันของพระนางสิริมหามายา อาจไม่ใช่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามตัวอักษร หากเป็นสัญลักษณ์ของจิตที่บริสุทธิ์ ดอกบัวที่รองรับพระบาทอาจไม่ใช่ดอกไม้จากสวรรค์ หากคือการก้าวเดินโดยไม่เปื้อนโคลนแห่งกิเลส เทวดาที่โปรยดอกไม้อาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากภพอื่น หากคือศรัทธาที่เกิดขึ้นในใจมนุษย์ เมื่อมองเช่นนี้ ตำนานกับธรรมะจึงไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่ทำงานร่วมกัน ตำนานทำหน้าที่เปิดประตูใจ ธรรมะทำหน้าที่พาเราเดินเข้าไปข้างใน พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าทุกคนต้องเชื่อในตำนานการประสูติ ไม่เคยบอกว่าต้องเชื่อในปาฏิหาริย์ แต่ทรงบอกว่าหากสิ่งใดฟังแล้วไม่สอดคล้องกับปัญญาและประสบการณ์ตรง ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อ นี่คือจุดที่ทำให้พระพุทธศาสนาแตกต่างจากความเชื่ออื่น ๆ อย่างชัดเจน และนี่เองที่ทำให้เรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะยังคงมีชีวิตอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 2,500 ปี เพราะมันไม่ใช่เรื่องของคนคนหนึ่งในอดีต แต่เป็นเรื่องของทุกคนในปัจจุบัน เราอาจไม่ได้เกิดมาพร้อมสัญญาณเหนือโลก ไม่มีช้างเผือกในความฝันของมารดา ไม่มีคำพยากรณ์จากพราหมณ์ แต่เราทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมความทุกข์ ความสงสัย และความกลัวเช่นเดียวกัน และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มต้นการเดินทางแบบเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อใดก็ตามที่เราตั้งคำถามกับชีวิต เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าความสุขที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอ เมื่อใดที่เรากล้าหยุดนิ่ง และมองความจริงโดยไม่หลบหนี เมื่อนั้นเองเรากำลังก้าวก้าวแรกของการตื่นรู้ สัญญาณเหนือโลกในยุคนี้อาจไม่ใช่ปรากฏการณ์บนท้องฟ้า แต่อาจเป็นความเงียบชั่วขณะท่ามกลางความวุ่นวาย อาจเป็นความกล้าที่จะยอมรับความจริงของตนเอง หรืออาจเป็นความเมตตาเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในใจโดยไม่ต้องมีใครเห็น ตำนานการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะจึงไม่ได้จบลงที่สวนลุมพินี ไม่ได้จบลงใต้ต้นโพ แต่ยังคงดำเนินต่อไปทุกครั้งที่มนุษย์คนหนึ่ง เลือกจะเดินบนทางสายกลาง เลือกจะไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น และเลือกจะใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญา สุดท้ายนี้ตำนานจะเป็นเพียงตำนาน ก็ต่อเมื่อเราฟังแล้ววางไว้บนชั้นหนังสือ แต่ตำนานจะกลายเป็นธรรมะ เมื่อเรานำมันมาส่องดูชีวิตของเราเอง และค่อยๆเดินตามแสงนั้นทีละก้าว ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบจากช่องธรรมะเบาๆ หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ